ผีในสุสานน่ากลัวมากเลยครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลก พิกัดนี้นะครับเราถูกวาร์ปมาที่ป่าแห่งหนึ่งนะครับในโปแลนด์ เมื่อเราซูมลงไปนะครับแล้วเราใช้ Street View เรานะครับจะพบกับสุสานอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดูว้าเวแล้วก็มีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ มองเข้าไปด้านในเนี่ยเราจะพบกับความน่ากลัวที่รออยู่ เป็นท่านผู้ชมนะครับมาถึงจุดนี้เนี่ยจะกล้าเข้าไปหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะครับ เมื่อเรากด Street View เข้าไปเนี่ยเราจะพบกับรูปปั้นปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดูจากด้านนอกเลยโคตรน่ากลัวเลยครับ และนอกจากนั้นนะยังมีทางลงไปข้างล่างด้วยนะ ไม่รู้ว่าทางลงไปไหนฮะ แต่ว่าที่นี่ก็ดูน่ากลัวเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งผมเลยอยากกระโดดไปจริงๆเลย ลงไปได้ด้วยนะเนี่ย อุ๊ย โอ้โห ลงไปไม่ได้ ทำไม Street View ไม่ให้เราลงไป ถ้าลงไปได้นี่บอกเลยว่าสุดติ่งมาก แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีที่กั้นด้วยนะ ไม่รู้ด้านล่างคืออะไรอ่ะ น่าสนใจมากๆ เหมือนจะเป็นปีศาจต้นไม้นะดูขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดีนะที่มันเป็นรูปปั้นมองจากด้านนอกนี่โคตรหลอนเลยดูดิ พี่ครับพาไปดูไดโนเสาร์ครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชม เรามาดูพิกัดนี้กันบ้างนะครับ พิกัดนี้นะครับเราถูกวาร์ปมาที่สหรัฐอเมริกาในเท็กซัสนะครับ เมื่อเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับ เราจะพบกับไดโนเสาร์คอยาวนะครับ คอยาวอยู่ตรงนี้เลยครับ ด้านหลังนี่มีทีเล็กหนึ่งตัวนะครับ ยืนอยู่เนาะรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เกี่ยวกับไดโนเสาร์แน่ๆเลยนะครับ ถ้าเราใช้ Street View กระโดดลงไปที่จุดอื่นเนี่ยเราจะพบว่าด้านในเนี่ยมีรอยเท้าฟอสซิลไดโนเสาร์จริงๆนะ อันนี้น่าจะเป็นรอยเท้าทีเล็กของจริงนะครับ อยู่ตรงนี้ก็เป็นศูนย์การศึกษาเกี่ยวกับไดโนเสาร์ใครที่ชื่นชอบไดโนเสาร์เนี่ยนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ในประเทศไทยก็มีนะ รอยเท้าอะไรแบบนี้เนี่ยเรียกว่าน่าสนใจมากนี่มีฟอสซิลของแท้ดูเลยนะว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ น่าสนใจมากๆเลย ยู เอฟ โอ ภาคอีสานตอนใต้แฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชม เรามาดูพิกัดนี้กันบ้างนะครับ พิกัดนี้นะฮะเราถูกว้ามาที่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง ยู เอฟ โอ เออได้ได้อยู่นะเนี่ย เป็นกลมๆนะครับ เราจะบอกว่าทุกอย่างที่มันเป็นวงกลมเนี่ยเป็น ยู เอฟ โอ ไม่ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็โอเคครับ อาจจะเป็น ยู เอฟ โอ จริงได้นะกระโดดไปดูดิ กระโดดไปแล้วไม่มีไม่มีส่วนวงกลมนี่คือ ยู เอฟ โอ เลยนะ มียังไงกลมๆตรงนั้นแหมก็น่าจะเป็นสวนยอมหญ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าดูด้านบนเนี่ยก็พอมโนไปได้เนาะในประเทศไทยด้วย ใครที่เคยมาเที่ยวที่แห่งนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะครับ พี่ครับมันคืออะไรครับผมแฮชแท็กพิกัดโลกตามใจท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ช่วยลงคลิปหน่อยนะครับ พิกัดนี้นะครับเราถูกว้ามาที่ เม็กซิโกนะครับ เราจะได้เห็นนะครับ รอยวาดแปลกๆบนท้องที่ตรงนี้นะครับเป็นรูปไก่หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนมาวาดไว้หรอ ใครลงไปวาดอะไรก็ได้หรอ เนี่ยนะครับมันเป็นรูปเขานะครับรูปเขาหนึ่งที่มีคุณลงไปวาดอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะดูสิน่าจะเป็นงานศิลปะที่เราสามารถมองเห็นได้ในอวกาศเลยนะครับ เราลองมาดูรายละเอียดบ้างดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้มี สี่สิบหก มีรูปหัวใจ หก วาย ซี ทับสิบ อ่า แปดห้าศูนย์ เอ เอ็ม ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรแต่ว่าเต็มไปหมดเลยเนาะส่วนใครที่เขียนเล็กเกินไปเนี่ยก็จะมองจากภาพดาวเทียมไม่เห็นนะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับ อี พี ต่อไปพี่ต้องดูครับงูยักษ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมในดูซิงูยักษ์อ่าก็เหมือนเช่นเคยเลยในหลายๆพิกัดที่เราบอกว่านี่มันไม่ใช่งูนะเพราะว่ามันมีร่องรอยรูปเหมือนเรืออยู่นะครับดังนั้นนี่ฟันธงเลยว่ามันคือเรือที่ถูกถ่ายติดนะครับถ้าเกิดเราจะดูรอบข้างเนี่ยถ้าเกิดมันมีเรือวิ่งอยู่เนี่ยเราจะเห็นภาพคล้ายๆกันคือมันเป็นเหมือนภาพ speed shutter ต่ำอะไรแบบนี้ที่ภาพมันจะซ้อนๆกันเราเห็นได้บ่อยมากๆฟันธงเลยนะครับว่าภาพนี้ไม่ใช่งูแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดเรากระเทิบออกมานิดนึงครับเราจะพบว่ามันก็มีอะไรแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าอันนี้ดูมันงูมากกว่าอีกเพราะว่ามันไม่มีรูปรอยเรือเลยแต่มีแต่รูปไหลน้ำอันนี้ดูเหมือนกวาดอีกทำเต็มไปหมดเลยนี่นี่ไงว้าวพญานาคเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ประมาณนี้เป็นยังไงกันบ้างเลยครับผมลองเปลี่ยนรูปแบบรายการให้กระชับมากขึ้นนะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมชอบหรือเปล่าชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันไว้นะครับเดี๋ยวดู feedback อีกทีหนึ่งถ้าเกิดมันไม่ work เนี่ยเดี๋ยวกลับไปทำในรูปแบบรายการที่พูดยาวๆเหมือนเดิมนะครับลงพิกัดไว้ใต้คลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะครับน่าสนใจเดี๋ยวได้เอามาขึ้นคลิปในสัปดาห์หน้าวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าบ๊ายบาย